สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้าเพื่อนๆวันนี้จะออกไปข้างนอกนะคะ ดูเวลาจะออกไปข้างนอกต้องใส่เสื้อผ้าหนาๆรองเท้าหนาๆนะคะ ขณะนี้เป็นเวลาแปดโมงนิดๆแปดโมงนิดๆควันออกจากปาก <coughs> น้ำแข็งแม่คะนิงแม่คะนิงวันนี้เยอะมากเลยตอนนี้ตอนนี้อากาศอยู่ที่สององศานะคะ นี่ โชว์ชุดออกไปข้างนอกก่อนนะคะอันนี้ยังไม่หนาวมากนะคะเพื่อนๆก็จะ ประมาณนี้ นี่นะคะ ยายยายไม่ค่อยมีพอยายไม่ค่อยได้อยู่ไม่ได้อยู่หน้าหนาวไม่ได้อยู่นี่ก็ไม่ค่อยมีเสื้อผ้ารองเท้ากันหนาวเท่าไหร่อะเนาะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู แปดโมงครึ่งเพื่อนๆ <laughs> แต่ก่อนแต่ก่อนตะวันขึ้นอยู่ทางโน้น เนาะ ตอนนี้ นี่มาขึ้นอยู่หน้าหลังคา ขึ้นตรงนี้ปกติขึ้นตรงนี้เนี่ยแปดโนนไปอยู่ตรงหลังคาบ้าน ข้างบ้านเลย นี่นะคะ ก็ดูสิเพื่อนๆหิมะยังไม่ตกนะคะนี่ น้ำเค เนี่ยถนนก็จะลื่นแล้วเห็นไหมเขาถึงให้เปลี่ยนล้อรถเพื่อนๆถนนมันจะลื่นนะ นี่เห็นไหมนี่ แม่คะนิงทั้งนั้นเลยขาวจั๊วะเลยนี่ แข็ง แต่หมอกยังไม่เห็นหมอกลงนะ บางทีเดี๋ยววันไหนหมอกลงเยอะๆยายจะถ่ายให้ดูเนาะวันนี้ไม่เห็นนี่ เห็นไหม แล้วมันหนาวๆอย่างนี้โห สิบโมงสิบเอ็ดโมงก็ยัง ก็ยังอยู่นะอืม เห็นไหม ตรงแดดตรงโดนแดดก็ยังไม่ละลายเนาะ ไปเดี๋ยวจะถ่ายถนนหนทางให้ดูเนาะ เห็นไหมเนี่ย เนี่ยตรงนี้ ก็ยัง ขาว นี่นะคะถนนหนทางตอนนี้ ขณะนี้ด้านข้างถนนไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่านะขาวๆก็คือ เอ่อ <coughs> น้ำแข็งเกาะเนาะ ตรงที่เขียวๆนั่นก็คือว่ามันโดนแดดมันละลายแล้ว ตรงที่ไม่โดนแดดก็ ยังเกาะอยู่นะคะเดี๋ยวนี้พา เอฟ ซี มาดูถนนหนทางแปดโมงกว่าๆแปดโมงสามห้าน่ะประมาณนั้นนะเนี่ย เห็นไหมต้นไม้ก็เริ่มจะเฮ้ยนี่ยังมีใบอยู่ โน่นด้านโน้นที่ยายหากระเทียมป่าด้านโน้นไม่มีแล้วใบ รถก็ เปิด เครื่องทำความร้อนนะคะบ้านเราเปิดแอร์อยู่นี่เปิด เครื่องทำความร้อนนะคะรถทุกคันมีเครื่องทำความร้อนแต่ว่า บางคัน อ่ามีแอร์บางบางบางอันไม่มีแอร์นะคะรถเมืองนอก <laughs> อันนี้ยายเปิดแค่ยี่สิบสี่องศาเริ่มร้อนแล้วเพราะว่าเราใส่เสื้อผ้าหนา วันนี้จะไปเอายานะคะ ที่ยายเคยพาเพื่อนๆไปเอานั่นแหละเอายาให้แฟนยายแล้วก็ จะเลยไปซื้อ ไส้หมูนะคะ ก็เดี๋ยวจะถ่ายถนนหนทางให้ดูแถวนี้เคยถ่ายให้ดูบ่อยแล้วเนาะเดี๋ยวค่อยไปดู อีกที่หนึ่ง
Berührung der Nähe, Vertrautheit, Begrüßung und Besiegelung. Er darf nicht sein. An Mensch werde wesentlich,
รถข้างหน้านะเขาจะ ติดเขาจะติดไว้ว่า
hat einmal ein alter Denker und Mystiker gesagt,
เออ
damit du selbst glücklich wirst
อัน อันแฟงอ่ะอันแฟงอ่ะก็คือแบบว่า
und andere glücklich machen kannst.
กำลังกำลัง หัดขับอะนะไม่ใช่หัดขับหรอกคือกำลัง ได้ กำลังได้ ใบขับขี่มาเนาะ ก็เลยแบบว่า มาขับออกถนนอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าถ้ารถที่ว่า หัดขับก็อีกอย่างหนึ่งเนาะ ที่เขาก็จะเขียนว่า หัดขับรถอืมเขาจะติดข้างหลังให้เห็นเลยเนาะก็คนที่ขับข้างหลังเห็นเขาก็จะแบบว่า จะรู้ว่าเออรถคันนี้กำลังหัดขับนะหรือว่ารถคันคันนี้กำลังได้ได้ใบขับขี่มานะอะไรอย่างเงี้ย รถคันหลัง รถคันที่ขับตามข้างหลังก็จะรู้ ที่เมืองนอกเขาจะเป็นอย่างเงี้ย โอชัดนะคะเมืองนี้ชื่อเมืองโอชัด ยายเคยเคยถ่ายให้ดูแล้วแหละเนาะเคยมานานๆมาที โอชัด ยายพูดว่ายังไงนะเมื่อกี้กำลัง กำลัง เริ่มขับอันไฟงอกกำลังเริ่มขับ เขาได้ใบขับขี่แล้วแหละแต่ว่าเขาเพิ่งจะออกมาขับคนเดียวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคือยังไม่กล้าแบบว่าที่จะขับเร็วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะติดป้ายบอก นี่สวยไหม สวยนะ อ่า ต่อไปนะเองไม่นานนะเพื่อนๆอีกไม่นานอีกสักพักเองเดือนหน้าน่ะ จะมองเห็นแบบว่าหมู่บ้านจะมองเห็นบ้านหรือหมู่บ้านหรืออะไรจะมองเห็นชัดกว่าเพราะว่าต่อไปคือ ใบไม้มันร่วงหมดนะเพื่อนๆเออใบไม้ไม่ร่วงหมดมันไม่มีใบแล้วมันก็จะมองเห็นชัด ทุกอย่างมองเห็นชัดเจนนะ <laughs> บางทีก็จะเหมือนเป็นบ้านร้างอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยมีคนอยู่ข้างนอกเนาะมันหนาว อืม ตอนนี้ก็ยัง โอเคอยู่นะ ยังเช้าอยู่รถเยอะวันเนี้ย นี่นะคะ ผ่านมาแล้วเมื่อกี้ตรง ที่จะ ที่แฟนยายจะซื้อ ไปเอายานะ อันนี้ อันนี้เอ่อ ไป ไปซื้อไส้หมูก่อน เดี๋ยวค่อยค่อยกลับมาแล้วค่อยไป เอายาแล้วก็ไปแวะซื้อของแล้วก็จะไปหาดูต้นไม้ ไปปลูกอีกเนาะต้นผลไม้ต้นผลไม้ แต่ตอนนี้ ไปซื้อไอ้นั่นก่อน ไปซื้อไส้ ไส้หมู เห็นไหมถ้าเป็นหน้าถ้าเป็นหน้าหิมะตกมันก็จะขาวแทนที่จะเขียวก็จะเป็นขาวเนาะเพื่อนๆ พื้นดินมันก็จะขาวไปหมด วันนี้พาชม บรรยากาศข้างทางนะคะ
Da schau dir mal an, wie die das hier machen, die Bäume.
ด้านข้างเขียวๆเห็นไหมเพื่อนๆน่ะเขาทำไว้ ป้องกันหิมะ เนี่ย ป้องกันหิมะ ไม่ให้มันพัดขึ้นมาทับถนนเนาะเวลาหิมะตกมันเขาจะทำเป็นจุดจนจุด ตรงไหนที่ว่าหิมะมัน จะพัดมาหาถนนเขาก็จะกั้นไว้ เห็นไหมไกลเหมือนกันถ้าจะ ขับรถมาซื้อโดยตรงแฟนยายไม่มาหรอกแต่พอดีวันนี้มาเอายาก็เลยเลยไปปีที่แล้วก็เหมือนกัน ปีที่แล้วหรือปีไหนเนาะที่ยายไปซื้อ เนาะ นี่โอ้โห สะท้อนแสงสวยงามอารามแท้แม่ชมยงดูดิดูดิ มันสะท้อนแสงสวยเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่โอ้โห โอ้โห สวยสวยสวย <laughs> วัดดู แอบแอบ Gute Farbe. Sonne scheint und Blätter und wirklich schöne Farbe. เออ กำลังพูดกับแฟนยายว่า มันมันสวยมากเลยเพราะว่า ใบไม้หรือว่าอะไรเงี้ยเพราะว่า แดดมันส่องอะนะ ถ้าเกิดขับมาจากทางนู้นมันก็จะไม่ได้ภาพสวยแบบนี้เนาะ อันนี้แบบว่า มันสวยอะบอกไม่ถูกอะเนาะ <laughs> รู้แต่ว่ามันสวยเนาะ เออดูดิใบไม้มันมันโดน แดดสะท้อนอะนะเพื่อนๆเนาะ สวยสวยสวยเอ้ยเหลืองอารามงามแท้แม่ชมยง โอ้ สวยจริงๆแหละ ใครไม่สวยก็ช่างยายสวยนะเนี่ย โอ้หลงเข้ามาได้ยังไงเนี่ย <laughs> หลงเข้ามาได้ยังไงเนี่ยตรงเนี้ย นะ อืม นู่นด้านนู้นขาขาว น้ำแข็งยังไม่ละลายนะคะนู่นขาวจั๊วะเลย ข้างบนเหลืองข้างล่างขาว
Was sind das Störche da drüben? Da,
โอ้
dort.
อ๋อ ยา
Störche oder Wildgänse?
มีป่าด้วยแถวนี้มีป่าด้วย แวะเก็บเห็ดบ่ <laughs> มีเห็ดหรือเปล่าเนาะนี่ แต่ป่าเขารกๆ ป่ารกๆ
Das sieht schön aus hier, die Sonne jetzt.
ดูบรรยากาศไปนะคะเพื่อนๆ ไม่รู้จะบรรยายอะไร พามาเที่ยว พามาเที่ยว <laughs> ด้านโน้นยังขาวอยู่เลยในพื้นเห็นไหม ในพื้นยังขาวอยู่เลย หิมะไอ้น้ำแข็งยังไม่ละลาย นี่นะคะ กลับแล้วนะคะเพื่อนๆ กลับแล้วได้ไส้มาแล้ว หมดไปสองพันกว่าบาท นะ เดี๋ยวยายจะไปถ่ายให้ดูที่บ้านเด้อ นะ ตอนนี้กลับแล้วทางเดิมนะคะ แต่ว่ามันคนมันย้อนแสงเนาะ ดูดิ เมื่อกี้มันไม่เห็นตอนมา <laughs> ตอนนี้เต็มเลย หมอกเพื่อนๆ ตอนมาเมื่อกี้ไม่เห็นหมอก ตอนนี้หมอก แต่ไม่เยอะนะ งงมากเลย <laughs> แค่สิบนาทีผ่านไป ยายมองไม่เห็นหรอกเพื่อนๆ มันมันแดดมันส่อง ไม่รู้ว่าจะมูหรือจาเนาะ ถ่ายถ่ายไว้เก็บบรรยากาศไว้ให้ เอฟ ซี ดู นะ บรรยากาศข้างทาง สวยเนาะ
Ja,
แวะไปดู
das ist ja völlig legitim.
ต้น ผลไม้ต่อ
Es gibt ja überhaupt keine Regeln, die besagen, äh, wenn, äh, ein Partner, Partnerin gestorben ist,
นะคะเพื่อนๆ เมื่อกี้แวะเอายา แวะเอายาแวะซื้อของ แวะเติมน้ำมัน
ähm, dann suche ich also fängt alles bei Null an oder was.
อันนี้ก็จะแวะ ไป
Das das
ดูต้นผลไม้นะคะ
sagt ja keiner. Und, ähm,
เดี๋ยวได้ อะไรมั่งเดี๋ยวยาย
vielleicht ist sie auch 'n bisschen schrei streng zu sich und denkt, sie müsste jetzt so und so sein.
ไปถ่ายให้ดูที่บ้านเนาะ
Vielleicht hat ihr das auch irgendjemand gesagt oder sie denkt ihr
กระเป๋าเบาอีกแล้วกระเป๋าแบนอีก แล้ววันนี้